ตอนนี้นะคะมาติดตามในเรื่องของการเตรียมความพร้อมอพยพประชาชนในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินกันบ้างค่ะ โดยทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้ฝึกซ้อมอพยพประชาชนสู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวป้องกันรับมือภัยพิบัติค่ะ เมื่อวานนี้นะคะที่ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักตำบลท่าชีอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดพิธีเปิดการฝึกซ้อมอพยพประชาชนและการบริหารจัดการศูนย์พักพิงพระราชทานประจำปี 2568 เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะโดยมีนายธีรุตสุภาวิบูลย์ผลผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำหน้าที่ผู้บัญชาการเหตุการณ์ได้มีการนำหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการศูนย์พักพิงระดับจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงซึ่งการฝึกซ้อมครั้งนี้จัดขึ้นเสมือนจริงค่ะตั้งแต่ขั้นตอนการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยเข้าสู่พื้นที่อพยพไปจนถึงการจัดระบบดูแลภายในศูนย์พักพิงทางห้องพักแยกชายหญิงห้องพิธีศาสนาห้องพยาบาลและบริการทางการแพทย์ห้องน้ำโรงครัวพระราชทานรวมไปถึงจุดประชาสัมพันธ์เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนเกี่ยวกับขั้นตอนการอพยพการเปิดปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวตลอดจนการบูรณาการในพื้นที่ชุมชนอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ค่ะในเวลาเดียวกันค่ะที่ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักตำบลมะลวนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่วนราชการทหารและภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันจัดพิธีฝึกซ้อมอพยพประชาชนและการบริหารจัดการศูนย์พักพิงพระราชทานเช่นเดียวกันโดยมีนายสุคนหนูภักดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานพร้อมกับการตรวจเยี่ยมการอพยพในแต่ละจุดบริการภายในศูนย์พร้อมกับให้กำลังใจประชาชนที่เข้าร่วมการฝึกค่ะทั้งนี้ค่ะศูนย์พักพิงพระราชทานดังกล่าวค่ะจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริในปีพุทธศักราช 2563 เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหา ธารามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัดสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนขออภัยค่ะชายฝั่งทะเลภาคใต้โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับพระราชทานจำนวน2แห่งและทรงพระราชทานนามว่าศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักอันเป็นพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนอย่างยั่งยืน
ค่ะ